ค <Okay. S 2> นะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมือึำมากินพันยอ่อนำกันอันนี้ใส่ก็ให้ถอด<ม>ดินได้พี่น้องดินผพงต่ำขัวบะปะอ้าก<อ>ินด้วใส่ต้วดินขวัว <Yeah. S 2> นี่นำแช่เอง มามาพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินอันพันกระยอน้อกันพี่น้องพันกระยอพันกระยอภาษาไทยก็ว่ากุดเต๋อดแต่ภาษาฮาองเนี่ย่ากระยออันภาษาอีกอันหนึ่งคือว่าเน้มขาวโอเควันกวงภาษาเวียดว่าวันกวงวันกวงภาษาฮาองกระยอมามามากินันต้องกันพี่น้องทั้งหลาย ยาปากกวดเด้อเกี <ler> <t> uh ่ยวกันใอยนี่กับปุ้บพี่น้องกินได้นี่นี่กินอาหารบ้านตอนเช้าว่าเช้าแล้วชิบมงค์คือกินตัวมันแตกก่อนดอกตัวนี้ตัวชุดถ่ายดนแตกพี่น้องเลยแตกน้อยหนึ่งเพนมาแต่พอไปกินได้เนาะแตกก็กินได้พอแตกก็กินได้ มาเด้อมาเด้อมาเดดุกด,ด,ด,ดุดานดานจุข,ขูทุกคนมากินน้ำซ่บแส่กันเด้ออ <c oughs> ่าปลาคุมกวงเนี่ยกินอันนี้บริยากอันนั้นปลไหล้ะกัพันกันเนาะแสบมากเนเฟรชใส่เยอะติ๊เจ็มบอเคก็ไมงใจเ็นมามาเฟ่รลาย เจ็บมากจับป็นหน่อยอาหารเขากินยำนี้นะเขาเนยมันเลด้นัง่อนชิ้นหุ้งเขาก่อนนะอืมจ็บมา มากินอะ่รกันจะๆพี่น้องเอ้ยมันพักกินอะ แ้วไนบกินนะพอเอาถามเคแลวเนี่ยดีเนาะพอะเขาพอแล้อ๋อจองเงนสสิพอเกระเป๋ากระเป๋าต้มเดือมเสียน่อยเนี้ยนะเพนเป็ดกับจาเขาเห็น จินขึ้นมาห้ากิาลข้างลอกขึ้นผลเ่เนาะมันเป็นเย็นๆดีว่เย็นดี่มันเิดผลชุกๆเอยหอยใหญ่ๆเลยเพียวพอหน่อยเป็นหอหน่อยกินบม่อี่ม่อยใหญ่ๆเลยเนาะ อืมใชะอืมสมมุมียังนานานให้พีบักแจงแกะมันนั่นนึ่งถั่วบักแจงตัต้งก้าบ็พเพใช่ขนาดสิเปปดเจลชื่อพี่นนท์วัดติศตาิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาเช็อยางไ้เบื่อกี้ กก่พอหอมไก่เนาะก่ชงเาไปกินเป็นงานนี่แบเป็ดบันกวนนี่เสบกระยอกระซาเบียรวันกวงมีพักกระมิกพักชมเนาะพักชมมันตายหมดันไปเอาอมใส่บบทุนเนาะ ตายหมดเลยดิแบส้มน้ำนักเกงมาไหวยังบ้าของนเก่งน้องประคอมนมามาปุ๊บอืมผักเขมิกินลรเาอามาใส่ใชบให้กินกขมากเับปะรมิกก็ยังใหญ่อืม ปีกันเน่ยเนทดมันเขาเขาแนมมันนะมีป,มปกกมมีมีพักเมกมีมผักติวผักไหโอแสบไปเข่าหนะพผักไหเอาตัวมันเป็นกำลังต่งออกมาเนาะตัวมันเป็นรอดเนาะดูดู เราก็กินมาได้ชื้ก็คล้ายข้าวปัตรนะเห็นบดยอดให้ตัวนในแก้วเขามาขายว่ามันเขาซื้อมาแข่งแข่งเสร็จก็ูกหมูสกรแซ่บแต่ว่าเขาอยู่บ้านผมไม่สู้กินกินมะเป็น,นออไม่ได้กินห้่มกระปุกกระป๋าเฉยๆเขาไม่เอาเพื่อกินสันกินตะากงอนมันนอามาตัดสิขี้เหล้าคือมาซอวใส่กันน้ำพักกันนะคื้อ พันามาพ you know, sure er? yeah, <go os> ันกับป nee, ้าบั้นทากบพัดเตอร์ซ่านะนองหมอนองไม่เนนองนะน้ะกินไหมจ้ะอืมอเลยอยากของกูอยากขาดแค่ของกูเพื่อเรื่องคุณนายฟางกินก่อน พ่อว่ามมาพอดพอดีพี่น้องออจิตใจเก่งใจพี่น้องผว่าชิบ่าจพูดมาชิบกาลปาวกแม่พี่น้องเป็นน้องละ กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องคิดต่อไปเข้าซีเ็ดอย่างให้บึงอีกโอ้ยอย่าเล่นกไดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มกไดไลค์กดแชร์ดเด้อพ่อแม่พี่น้องกินเข่าแล้วพันข้าวโพดจังนนะพันกระแทกคอกัน เขาเจะมองจะกินน่น่ะน้ำแจ่วกับทอกับพุ่นกระพฮ่าฮ่ากินพราชกระพุชดโตดนี่ไปซีิวกระป่าเปย์ยันพ่อแม่พี่น้องอดักไหล ซาวันทิดมาแกแบบนี้แนละพ่อแม่แกน้องอยู่ในเรือนท่อมๆเต่มๆอยู่แล้วผมนนี้พอได้ไปทั้งใดบุญพักคือพักมากหะก,กระต o องจินพักแป้งขึ้อย่างนี้นประคองเสริมกับแป้งแป้งน้นแดงมากพูดตรงนี้นเดินดบ้านประเสริม ก็ผมเดิมใจนี่ไงพกัพกเขาเขาก็กินเดือดอยู่เลยเดือดพันยันแดงกัน,นแต่ว่ามันชวนนักก็ตตามบักถั่วบักแตงเนี่ยพันคำใหญ่ๆดอกเต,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 ตัวโตๆตลาดยันหนาวเขาได้ขายดีพักหยา <c ười> พล้พแล้วพล้อลแล้ะล,ลนี่นก่าสัปบนะัปนแ้นกปุ่นเสียงกรนนี <c oughs> น้ำเจลกันยังไงเติมอเส็จไปอยู่ อย่างบอกเขาเขาเนี่ยแเราต้องดูไปม,มันมันเสียฉะนั้นบูแซบแล้ว <c oughs> <c oughs> นอกพ่อแม่เป็นวอมามันคาดคำมอสันละกิน <c> พ <oughs> ี่นัทจ้าไอเท็จเอฟซีชั่วเข้ามา แค่ามากินแบบนี้ก็เสียลพี่น้องมันตกใจพักได้หลายใพักกันเยอะมักกินพักในอย่างันบอกพักนีมาทาั้งนี้สมากกดก,ก่อกีดดาน,นันยาไลผก็มากไก่ก็ยาไมา่ชอบคิมาเพียรมาทั้งนี้เ <c oughs> บานักหนันั่นมาเพียรแค่มามากด กินยด็กๆนหนยแต่ว่ากินได้ก็บกม่มักคือให้มกักม่มักไม่ไนท่านข้าวปุ่นน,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 นี่นะน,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 น้่ท่านข้าวปุ่นท่านยอท่านแหนมอันนั้นมากหลายบริเวณดันลูุดสี่ยงท่านแหนมกินท่านเน่อะไรเรบลงบานไหนแป้งมันเหรอแผนแ่นมันแผ่นมันว่ะแถวบอดีเลย เกี่ยวคอยยังกันกเกี่ยวบวดีควรแม่พี่ยเนะอะคอยสบายดิ้ยขปุ่นกัต้มน้อยเดียวว่ากลายๆกนะินอันนี้โดดโดดอาหารแม่ว่ากินมันั้นอาา่ะ อ้าวคำนี้พ่อพี่เพื่อนเนาะจุบกูจูกคนห้ามขอปากตานีต่างเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยแลกต่างประเทศน้ำเดอ้อพ่ววายดูใส่เนาะทงคำหมกคำเมี้คือติดติดตามด้วยกันทางพม่ากับที่กนัน น้องลาวพี่น้องพมา่าพี่น้องขมิน้นเป็นหูภาษาลาวก็มีหลายเะของหูภาษาลาวองหูภาษาไทยจะมีที่ตามลาวต่างแดนพ่อแม่พี่น้องนี่คือลาวต่างแดนสวิตลาวต่างแดนกระต่างนอกเป็นยขึ้นนาก อาการทางนองกับคืมคืมคืมพลคืมสิพลสิตกเชโนโกับคือสีหวยเนาะเดือนสียังอยู่หลายแล้วเดือนสียังอยู่นะคุนผู้ชม,มขึ้นเนดะือนสีวันที่สิบห้าน้มันชอกันนแข็บิดเดือนชีวันที่ชิหชบชหาจังสีเมนชอบปรากฏไปจังสีฮูจักวะเชนโน่่มีแต่ว่ายัดชิบเนี่ยยังมีอยู่ ออก็ล้วอิมน,นะแล้วโอเคเพิ่นจะขอบกขอบใจคนในพีน่น้องติดตามติดตามคลิปต่อไปบอกเพิ่นบอกพีนนนะกพก่น้องเอฟซีเนี่ยตัวฝรั่งตัวฝรั่งจะทำแซ่บปเลยยังเพื่อนก็เชื่ สั่งเกลวัโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกินแดดแล้วเด้อิ่มแล้วพี่น้องมีแต่สีอันยูดี้อื่นต่อต่อไปอยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขโฉกโนอย่าลืมกดไลด์กดแชร์กดติดตาม้ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลื่มทรัพย์สกัยนะพี่น้องเฮ้ยอย่าลืมเมียนมาเด้อคิดผ่าพระการไหนขอโทษขออภัยพี่น้อง